สวัสดีครับ วันนี้จะพาน้องสาวไปซื้อผ้าให้พ่อให้แม่ครับผม
ให้เพราะว่าพี่จะกลับบ้าน
ใช่แล้ว
ได้นม
เพราะว่าพรุ่งพรุ่งนี้จอก็กลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวจะเอาของไปซื้อของให้พ่อให้แม่นะครับผม ไป let's go
โอ้โอเคเราอ่ะทุกคน ตอนนี้เราก็แวะกินข้าวหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคุณยายนะคะ จะอยู่แถวแม่ริมค่ะเฮ้มโอเคแล้วเข้าไปกันเลยค่ะ
ไปกิน ไปกินก่อน
เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะคะ
จ้าก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า อร่อยไหมแปะ ฮะ เรื่องกินต้องมาก่อน <laughs>
นี่ทุกคนเนื้อเขาอร่อยมาก มันนุ่มมาก แล้วเส้นก็นุ่มมาก
ขอกินก่อนนะครับ เดี๋ยวไปซื้อของ
เฮ้ยทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ชัยกำลังเลือกอยู่นะคะ
นี่ อันนี้
เนื้อผ้าดีมากทุกคน
อันนี้ของพ่อของแม่ของพี่เขยของพี่สาว
คนบนดอยเขาจะชอบใส่กันแบบนี้นะคะ แบบว่าเอาไปไล่ไปนาค่ะ
เพราะว่า ใช่แล้วก็แบบเวลาถางหญ้าอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะต้องซื้อให้คนละสองตัวนะ เพราะว่ามันจะได้มีแบบช่วงฤดูฝนนี่มันจะแห้งยากอย่างเงี้ยเออแต่ว่างบไม่พอ <laughs> งบไม่พอ
<laughs>
เอาเอาไปว่าแบบตัวคนละคนละหนึ่งตัวไปก่อนเนาะ
โอเคทุกคน นี่เสื้อผ้าที่เราเลือกให้พ่อกับแม่แล้วก็พี่ชายพี่สาว
เยอะมาก
กี่ตัวเดี๋ยวนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสิบห้าตัวนะคะทุกคน
หนักมาก
ดู เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่
เยอะมาก
โอเค let's go
คนถือนี่เมื่อยนะเนี่ย
<laughs>
วายสวยมากแม่ <laughs> ร้อนมากทุกคน เพราะว่ามันอยู่ในโกดังนะครับ
เราได้นะทุกคนเต็มถุงเลย
น้ำหนักน่าจะเกินหกกิโลครับ
แห้ง
ด้านโดนได้
ถ้าใครมา
ติ
ถ้าใครมาเชียงใหม่นะคะทุกคน สำหรับใครที่มีงบน้อยอ่ะแนะนำให้มาร้านนี้เลยเนื้อผ้าดีมาก แล้วมันส่วนมากจะเป็นสินค้าที่ส่งออกมาจากต่างประเทศค่ะ
ใช่แล้ว
นี่ข้างหน้า ใหญ่มาก คล้ายๆโกดัง
ตอนนี้เตรียมตัวกลับบ้านครับผม ตอนนี้เวลากี่ทุ่มแปะ กี่ทุ่มละ
สามทุ่ม
สามทุ่มยี่สิบสี่นะครับ เราก็จะกลับบ้านกันใส่เสื้อกันหนาวสามชั้น นี่ เอาไปเลยนะ มันต้องเจอแบบนี้ นี่เสื้อผ้าพ่อแม่นะครับผมของ อะไรของพ่อของแม่อันนี้อันนี้ของของลูกนะครับผมอ่าประมาณนี้ เอาจริงๆกลางวันอ่ะถ้าจอขับรถนะครับผมมันจะทำให้แบบง่วงนอนนะครับผมต้องขับกลางคืน ถึงจะแบบแบบจะร่มรื่นแบบอืดสดชื่นอ่ะเนาะ โอเคตอนนี้เราก็ถึงที่แม่เสลียงแล้วนะครับผมว่าแต่ ในห้องนี้ยุงเยอะมาก ก็คือจอกลับมาถึงตีสองนะครับผมจะตีสามแล้วจอก็เลยไม่นอนห้องแอร์นะครับผมเพราะว่ามันไม่คุ้มจอก็เลยนอนห้องธรรมดาห้องพัดลมนะครับผมแต่ว่าประมาณสามร้อยบาทนะครับผมคุ้มไม่คุ้มก็ต้องนอนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้สภาพร่างกายไม่ไหวแล้วครับผมแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม โอ้โห โอเคตอนนี้เรา ไปซื้อของก่อนนะครับผมไปทำธุระก่อนนะได้นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนเนาะแล้วค่อยขึ้นดอยครับผมของส่วนหนึ่งนะผมก็ไว้ที่นี่ในห้องนะครับผมแล้วค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไป ทำธุระให้เสร็จก่อนนะครับผมสภาพก่อนขึ้นดอยครับดูครับเยอะหน่อยนึงนานๆทีจะได้กลับบ้านครับผมเดี๋ยวต้องไปซื้อ ของให้พ่อกับแม่นะครับผมอาหารโปรดนะครับผมของโปรดของแม่อันนี้ก็คือขนมปิ๊บนะครับซื้อที่เขาฝากไว้นะครับผมที่พี่สาวฝาก โอเคลุยกันครับผม Let's go เหมือนเดิมครับ เราต้องไปซื้อของตลาดสดนะครับผมนี่ก็คือตลาดสด ต้องไปซื้อหมูให้แม่ แล้วก็เต้าหู้เต้าหู้นี่สำหรับพ่อนะครับผมพ่อชอบกินนะ ผมต้องไปซื้อ ตลาดสดมันมีแค่แห่งเดียวนะที่เนี่ย เอ๊ะเต้าหู้เราเลยมาหรือยังเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อหมูกันเดี๋ยวไปซื้อหมูกัน โอเคซื้อหมูอะไรดี หมูแดง โลละเท่าไหร่ครับ เอาสองโลครับ ซื้อนานๆทีนะครับผม <laughs> แม่ค้างง ครับต่อไปเราไปซื้อเต้าหู้ <laughs> ซื้อเต้าหู้ให้พ่อนะครับผมอ่ามีเต้าหู้ไหมครับ
เต้าหู้แบบไหนครับ
เออแบบนี้
เป็นแผ่น
ครับแผ่นละเท่าไหร่ครับ
แผ่นสิบบาท
สิบบาทเอาห้าแผ่นครับ
เอาห้าแผ่น
ซื้อห้าสิบแล้วกัน ช่วงนี้นี่คนไม่ค่อยเยอะแล้วครับผมแต่ถ้ามาช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นอ่ะคนจะแน่นครับ ครับ
ครับ
ครับ ซื้อมะเขือเทศให้พ่อ ถ้าหนักนี่ขึ้นไม่ได้นะเนี่ย เอา ถุงนึงถุงละเท่าไหร่ครับแม่
ยี่สิบค่ะ
โอเคครับ ยี่สิบโอ้เสียตังค์อีกแล้ว
ต้นหอมผักชีเอาไหมคะ
<laughs> อ่า
เนี่ยค่ะอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
อ๋อ
จ้า
โอเคครับ
ค่ะ ต้นหอมไม่เอาเนาะลูกเนาะ
ไม่เอาครับ ครับ
ค่ะ
ไม่มีตังค์แล้ว ขอบคุณครับ ซื้อเยอะเหลือเกิน เยอะมาก ครับ ถ้ารถขึ้นไม่ได้นะ ดูกันว่ารถจะขึ้นได้ไหม คนหนาเลยลูกพี่เอ้ยจะใส่ยังไงแล้วเนี่ย จะใส่ยังไงแล้วลูกพี่ นี่เต็มแล้วเนี่ย จะใส่ยังไงแล้วเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวจอจะ ขึ้นดอยแล้ว เรียบร้อยแล้วเหลือเติมน้ำมันนะครับผมตอนนี้ เงินเหลือติดตัว ไม่อยากจะพูด ซื้อไปต่อพรบไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่ไป โอ้เยอะแยะเลยโอเคเดี๋ยวจออยากขึ้นดอยละนะ ร้อนมากเลย ขอใส่หมวกขอใส่ถุงมือก่อนนะครับผมแล้วก็ จุดสุดท้ายก็คือช่วงเช้าจอยังไม่กินข้าวเลยอันนี้ก็คือจะบ่ายโมงแล้วครับผมเพราะว่าจอรีบแบบ เมื่อคืนจอจอกลับมาถึงตีสองนะครับผมตีสองจะตีสาม แล้วก็ อ๋อตื่นเช้ามาประมาณแปดโมงนะครับผมแล้วก็รีบทำ ธุระให้เสร็จนะครับผมก็คือเสร็จเนี่ย บ่ายโมงเนี่ย ก็คือยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปกินข้าวนะครับผมแล้วก็จะพาทุกคนขึ้นดอยนะครับผม เอาแล้วครับผม เริ่มเกมได้ตอนนี้ นี่ทางมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ช่วงฤดูร้อน ช่วงฤดูร้อนมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขับมือเดียวให้ดูนะครับผม มันจะหนักช่วงนี้นะครับผมแบบ มันจะหนักช่วงนี้แหละ มันเป็น เขาเรียกว่ายังไงนะดินแล้วก็ก้อนหิน มันโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเออ เออเออกระเป๋าจะร่วงกระเป๋าจะร่วง กระเป๋าจะร่วงแล้วเนี่ย เอ้ยตายตาย เอ้ยต้องหยุดต้องหยุด กระเป๋าใบนี้จะร่วงนะครับผม นี่แบบนี้ เกือบเกือบ โอ้ยตายละ โอ้โห อือหือ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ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 กระเป๋าจะร่วงอีกแล้ว กระเป๋าจะร่วงอีกแล้ว เออขึ้นทางไหนเนี่ย ไม่แบบกลับมาวันแรกก็งงกับเส้นทางโอ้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  ขึ้นผิดทางนะครับผม อ๋อ กระเป๋าจะร่วงนะเนี่ย โอเคทุกคน กลับถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ชมกัน ไม่ไหว ไม่ ขับมือ มือเดียวมันเมื่อยแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม ถึงบ้านแล้ว เฮ้ย เฮ้ย บ้านตัวเองกลับขึ้นไม่ได้ครับ เขายังไม่ให้ขึ้นครับผม มีพิธีกรรมแบบไปอยู่อย่างเนี้ยไปอยู่แล้วก็มีคนที่บ้านเสียนะครับผม เวลาเรากลับบ้านเนี่ยอย่างเนี้ย มันต้องทำพิธีก่อนนะครับผม ถึงจะขึ้นบ้านได้ เอออันนี้ความรู้ใหม่นะครับผม เผื่อ ใครยังไม่รู้นะครับผมก็คือแบบ จอไปอยู่ในเมืองใช่ไหมแล้วแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็คือมีคนเสียชีวิตนะครับผม เวลาเรากลับมาเราต้องทำพิธีนะครับผม แต่ปัจจัยที่อ่ะ
ยอดยอดเลยค่ะยอดเลยล่ะ
เอ้ยอืมอืมกูได้หรอ ต้องทำแบบนี้นะครับ ต้องล้างเท้า ข้างละสามนะครับผม โอเคเรียบร้อยขึ้นบ้านได้ เฮ้ย มก มกละ กลับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวทีนี้ตายรถเลยเด้อ
我一个
แม่ทำอะไร
มาไว้มาว่าแม่ว่าเลยเนี่ย
อะไรมาวะเหรอ
แล้วมองให้มาเลย
อ๋อ
กรีว่าป่ะ มาเนี่ยยี่เลี้ยวไอ้กบตัวปุ๊บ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 
เชอรี่แหละมารู้แล้วเหรอแกมาให้บ้านเลยพวกเจ้าเนี่ย
ฮะ
ก็บ้านเราก็
โมสวัสดีค่ะดิโม
อาป้าเราคือความก็อาคู
อ๋ออะไรเต้นนะเดี๋ยวละโมสวัสดีค่ะ
อาคือข้า
อ่าจ้าดิจ้า จ้า
จ้าก็จ้าก็
จ้า
จ้า
เอ้ย
อาเรื่อง อาคืออาคือป้าบ้า
เนี่ย อ่า อ่ะ อ่ะ อ่า อืมอืม
我没发奥巴。
สดชื่นเลย มาดาดาเมียมัว น้อยเอ๊ะ
没有婆。
เออมัวยากี่ปุ๋ยมีปุ๋ย เอออ๋อเลยอยากมองกี่มอหรอมัว อะแก ถุงเนี้ยดูวิวครับ ไม่ได้อยู่บ้านนาน เป็นปีนะครับผมอยู่อันนี้อันนี้คือยานะครับผมยายาต้นยานะครับผมคือ คนคนคนเจ็บคนคนที่เป็นไข้หรือว่าคนที่ท้องท้องแก่หรือว่า เพิ่งเพิ่งคลอดอย่างเนี้ยเขาจะชอบแบบ ต้มใบอันนั้นนะกินนะครับผม อ่า โอ้โหร้อนมาก ไฟมาดูไฟกัน ไฟนี่เต็มครับ แบตเต็มครับ Wi-Fi Wi-Fi นี่ต้องให้ เขามาต่อฮะ เมื่อจอไม่อยู่นะครับ ตอนที่จอไม่อยู่อ่ะอ่า เขามาถอดเพราะว่ามันเปลืองไฟนะครับผมก็เลยถอดออก ถ้ากลับมาอยู่บ้านนี่ต้อง ต้องติดตั้งนะ แต่แต่ที่บ้านจอเนี่ยมีสัญญาณนะครับผมมีสัญญาณ ตีตีตากี่ปุ๋ยน่ะกากาตากี่ปุ๋ยน่ะเลย ให้ปุ๋ยน่ะทื่อโพนอ่ะ ตีตีกี่ปุ๋ยน่ะทื่อโพนอ่ะ เนาะ นอนได้หรอ ฮะ นอนได้หรอ ฮะ อืมที่ตาก็เคยพายน้อยเอ๊ะอีตากี่ปุ๋ยว่าตาเคยพาดอ่ะ อืม ให้เขาเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับผม กินข้าวเสร็จแล้วต่อไปเราไปรับหลานกันนะครับผมหลานไปเรียนยังไม่กลับมาเดี๋ยวไปรับ ที่โรงเรียนนะครับผม